สวัสดี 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 สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม ข้ามฉากได้ไหมเกม Outlast นี่พี่เล่นโหมดยากสุดเลยนะนี่ Insane อ่ะ สวัสดี สวัสดีน้องวาด้วย สวัสดีน้องนัทด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีน้องเอฟจุดด้วย เกมเก่าแต่พี่เล่นโหมดยากสุดเนี่ยแหละ ลองดูจะหมูหรือจ้า สำหรับ สวัสดี สวัสดี สวัสดีทุกคน เกมเก่ามาเล่าใหม่ ลองเล่นโหมดยากสุด สุดๆดู โอ้ ขอบคุณสำหรับออฟอวกาศด้วย จากน้องวานะครับ ผมมาครับ เสียงเกมดังไหม เสียงพี่ดังไหมป่ะ เฮ้ย มึงให้กูลงได้ยังเนี่ย ได้ เป็นแนวแล้วเล่น หาอะไรเล่นตกใจกันไปทำงานหน่อย <laughs> หาอะไรหลอนๆเล่นหน่อย งาน นี่พี่เล่นไว้สมัยนู้นเลย วันนี้พี่เข้าดึก สมัยเป็นเด็กกระโปรงเลย แต่พี่ไม่เคยเล่นโหมดยากสุดเลยสักครั้งเลยรอบนี้เลย มาลองหน่อย ลองดู จะหมูด้วยจ้า เดี๋ยวกูจะตายตั้งแต่เดินเข้ารั้วเนี่ย ภาพเป็นไง ภาพกระตุกไหม ขึ้นไหนวะ มีถ่านไหม ถ่านไฟฉายตะกบ นี่เราอยู่กันโรงแรม โรงแรมอะไร โรงพยาบาล โรงพยาบาลบ้า โอ้ย ไม่เมามันเร็วจังวะ ได้อยู่ ปกติ ปกติ ปก ครับนี่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาทัวร์โรงแรมหรูแห่งหนึ่ง ในย่านอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยเหี้ยเบอร์ กูเมาเบอร์ชั่นเบอร์ว่ะ ปิดยังวะ เวอร์ชันเบอร์ โมชั่นเบอร์ปิดแล้วนี่ เมาอะไรวะเนี่ย ไอ้คนดูหายไปไหนหมดวะเนี่ย วิ่ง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  ดีสวัสดี สวัสดีคนดูทุกคนด้วย อะไรปะวะ กูก็ไม่ได้เล่นนาน อึ๊บโอ้โห เอาเมาส์ซูม เปิดแฟลชโอเคปิดกล้องแม่งไม่ต้องใช้ สวัสดีนะสวัสดีทุกคนเลยอยู่โหมดยากสุดนะนี่ มีใครจะเชื่อไหมเนี่ยกูเล่นโหมดยากสุด น้องเชื่อกันไหมว่าพี่เล่นโหมดยากสุดนี่ ดูหายไปไหนหมดวะเนี่ย ฮึบ โอ้ โคตรมืด นะ โอเค โหมดยากสุดสงสัยคงต้องประหยัดแบตอยู่แหละ งั้นเปิด Q Q E ยกซ้ายยกขวาโอเค ยกซ้ายยกขวาสวัสดีสวัสดีน้องแบงค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่มอสนะโอ้โห น้องเชื่อไหมนี่พี่เล่นเกมนี้นี่พี่เล่นโหมดยากสุดนี่ เชี่ยอะไรวะ ไปดีกว่า <laughs> ตกใจอยู่ตกใจอยู่นี่ไม่เล่นนาน ประตูเปิดยากเหลือเกิน ไฟฉายไหมมีถ่านไฟฉายไหม ไป อยู่กับพี่นี่เล่นโหมดยากสุดนะนี่เกมนี้นี่มีใครเชื่อพี่บ้างไหมเนี่ย เฮ้ยไฟฉาย เก็บ เป็นนักข่าว สำรวจ โรงพยาบาลบ้า ซึ่งเราไม่เรียกงั้น เราเรียกเป็นโรงแรม เอกสารเก็บ แต่ไม่อ่าน ยิงเว้ย สวัสดีคนดูทุกคนด้วยสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนี่พี่เล่นโหมดยากสุดนะนี่ มีใครเชื่อพี่บ้างไหมเนี่ยพี่เล่นโหมดยากสุดเนี่ย เฮ้ยปิดทำไม ไปก่อน บางอย่างนี่กูสามารถลงช่องได้ไหมนี่ มันลงช่องได้ไหมบางอย่างนี่กลัวนะนี่กลัวน้องดูแล้ว โอเค สวัสดี สวัสดีพี่ล้น ดีสวัสดีสวัสดีสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะจ๊ะสวัสดีคนดูทุกคนเลย ฮึบโดดฮึบ เกมนี้มันเก่าไปวะเนี่ย ไม่มีคนดูเลยเว้ย ไม่ได้กะมา free running ด้วย โอ้ตกใจเหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้เปิดไม่ได้โอ้ย โอ้ย ส่องมากไม่ได้เดี๋ยวโดนแบน โอ้ย สวัสดีน้องชาย
They killed us. They got out. The variants.
ไปละไม่สนใจ ไปดีกว่าพูดเยอะ เฮ้ย พี่อ้วนพี่อ้วน กล้าเปิดแฟลชเยอะเลยอ่ะ กลัวนี่มากเลยกลัวโดนแบนอ่ะ โอ้โห โอ้เมาโอ้เมาแสงโอ้ เมาแสงเอง อะไรครับเนี่ย โอ้ย เฮ้ย กูตามมึงได้ไหม ข้าง โอ้ยให้กูเปิดฝั่งเดียวด้วย จะพลิก
Little pig.
นี่กู คนดูมันดูน้อยจังวะ แต่เกมไม่น่าสนใจนะนี่
And who are you?
คนไม่เชื่อใช่ไหมเนี่ยว่าเล่นโหมดยากสุดเนี่ย เฮ้ยเกมนี้มันน่ากลัวนะเว้ย อ๋อเล่นว่าขีดนี่มา
I see.
เอ้ากูยัง ไม่เปิดกล้องเลย
Merciful God, you have sent me an apostle.
มึงบอกไอซี่อยู่
Guard your life, son.
อ่ะ อันนี้สนองนิดพี่เอง
You have a calling.
คนไม่ดูช่างมัน พี่สนองนิดตัวเองอยากเล่นโหมดยากสุดเฉยๆ นั่นแหละคิดงั้นแหละ เผื่อมีใครอยากดูพี่หลอน สวัสดีน้องตังด้วยนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้โหไม่จะศพห่านเอ้ยกูจะโดนแบนไหมเนี่ย โอ้ยเงยหน้าก่อน ไอ้ห้องนี้มีอะไรวะโอ้ยศพ โอ้ยไม่จะ ศพปรบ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 เฮ้ยถามไปฉาย เก็บอ่ะเก็บไม่ได้ บังคับกู reload ด้วยนะ มีอะไรไหมปั๊บไม่มี มีไหมมีอะไรเรืองแสงไหม สวัสดีสวัสดี ที่นี่มีอะไรน่าสนใจไหมโดไหนเฮ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ยลืมหมดแล้วเนี่ย โอ้โห แต่ละอย่าง โอ้รันลงช่องได้ไหมเนี่ยแต่ละอย่าง โอ้ย เก็บหน่อยเก็บหน่อย ไปแล้ว ไหนว่าลืมแล้ว ล็อก สวัสดีคนดูเฮ้ยข้างล่าง ลงก็ไปได้ลงข้างล่างก่อน เฮ้ยล็อก ไปไหนวะ ใครรู้บอกหน่อยดิ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยสวัสดีคนดูเฮ้ยเหี้ยอะไร เฮ้ยพี่ไปด้วยไปด้วย ทันไหมนี่ โอ้โห โอ้ คุยอะไรเรื่องมึงไม่คุยด้วย หาคี สวัสดีคนดูทุกคนด้วยสวัสดีคนดู เว็บมีอะไรไหม ห้องนี้โอ้โหกูไม่นับไม่ โอ้โห โอ้โห จะโดนแบนไหมนี่ โอ้โห เดี๋ยวนะห้องนี้ลืมสำรวจ ก้มหน้าได้ไหมเนี่ย โอ้ย หันหลังหันหลังหันหลังเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โห ช่างแม่งแบนก็แบนวะ TikTok กรุณารู้ด้วยว่ามันเป็นเกมนะไม่ใช่ของจริง อย่าแบนมั่วซั่วนะ ได้ไหมโอ้ยเปิดไม่ได้อยู่แล้ว สวัสดีคนดูทุกคนด้วยชอบไหมในเกมผีนี่พี่เล่นโหมดยากสุดนะนี่ เดี๋ยวน้องเห็นเองก็รู้เองแหละว่ามันยากหรือไม่ยาก Outlast นะเกม Outlast เกมเก่าแต่สนองนี้ตัวเองแหละ เล่นสมัยเป็นเด็กกระโปรงนู่นน่ะ เฮ้ยเรื่องแสงเว้ย สวัสดีน้องนัทนะครับสวัสดีน้องนัทด้วย พี่เปลี่ยนแนวแล้วพี่เปลี่ยนแนวพี่อยากได้อะไรที่มัน กระตุกจิตกระชากใจหน่อย พี่เลยเล่นโหมด วะ โยกซ้ายอันนี้โยกขวาแล้วโยกซ้ายโยกขวาเอ้ย โยกซ้ายโยกขวา สนองนี้ตัวเองนี่พี่เล่นโหมดยากสุดนะเกมนี้นี่ เกมเก่าแต่พี่เอามาเล่าใหม่ นี่กูจำได้นะมันกระตุกกระตุกนี่มึงไม่ดีนะนี่ เฮ้ย ดูอะไรอ่ะ บังแม่งเลย ตบเหม่งได้ไหมนี่ โอ้ยมือก็ไม่มีไอ้นู่นนั่งสั่นงึกไป เงียบ โต เงียบ โอ้ ย โหมดยากสุดของพี่นี่เหมือนโดนตีทีเดียวตายนะนี่ เก็บ คืออะไรอ่านของไม่อ่านกูยิงยะโส มึงจะไม่ตีกูใช่ไหมกูเล่นโหมดยากสุดเนี่ยมึงจะไม่ตีกูใช่ไหมพวกมึงเนี่ย3ตัวเนี่ย จะตีโต๊ะตีโต๊ะ ไม่ตีกูใช่ไหมเป็นเด็กดีนะ ดีนะในกูหันมองนะนี่ ปิดประตูให้ด้วยฮึบ เฮ้ยเหี้ย เอามึงออกได้ไงเรา เป็นไอ้ด้วนไปแล้ว โอ้โหเจ็บ โอ้ย เตะแม่งดีไหมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย นี่ทำตกใจ ไปเดี๋ยวแล้วก็วิ่ง วิ่งสุดชีวิตไปได้ขี่แล้ว โอ้มีแต่ศพ จะโดนแบนไหมเนี่ยกู ไปขี่มาเปิดประตูได้ ฮึบปิดประตูด้วย ล็อกได้ไหมนี่ล็อกไม่ได้ มา เรามาเริ่มปฏิบัติการดีกว่า เกมดังเบาไปเนี่ยบอกได้เนี่ย ลองสักครึ่งหนึ่งไหม กี่คนนี่ โอ้โห คนดูฉันหายไปไหนหมด เฮ้ยชิบหายละ เฮ้ย เสียงเสียงเสียง
You were here, weren't you? Little pig. I'll find all of yours.
โหล โหลโหล โหล โอเค เฮ้ย มันยังไม่ไปเว้ย อย่าอยู่นานดิพี่อ้วน โหลโหลได้ยินกันไหมโหลโหล ไปแล้ว ไปแล้วก็ย่อง
Cornerstone of it. Asking questions, time to search.
ไปดิ วิ่งดิ รออะไรเล่า แทรกตัว โอ้โห แล้วกูจำไม่ได้ด้วยทางมันไปไหนเนี่ย เฮ้ย อันนี้แน่ ปีน ฮึบ เฮ้ย ไม่ใช่อย่างนี้ดิ หลอน หลอนหลอน เฮ้ย มีตู้ซ่อนอยู่ ปึ๊บ ตีไป ซ่อน ซ่อนก่อน ปึ๊บ เอาชัวร์ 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 มาไหม นั่น มีคนมาจริงด้วย ไปยังวะ เฮ้ย แม่งเพิ่งมาถึงนี่หว่า โอ้โห พังประตูเข้ามาแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันถือไม้มาด้วย ไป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 หนีไปเร็ว ไปยังวะ ไปแล้วนี่ เฮ้ยมันกลับมาเหรอ เฮ้ยมันเจอกูเอ้ยเอ้ย มาแล้ว เอาเฮ้ยติดเออ ไม่นะ ไม่เออ ตาย ตายแหละตายเฉยเลย โอ้โหเริ่มใหม่ โอ้โห จบไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ทุกคนบ๊ายบาย นี่แหละหมดยากสุด เกมเป็น